แล้วก็เปลี่ยนไปทำนูไลฟ์อะค่ะถ้าเชียงใหม่เคยไปศูนย์เชียงใหม่ไหมคะเคยไปไหม
ที่ของแอมเวย์เหรอครับ
ตรง ใช่ค่ะ
เคย ตอนนี้มันก็ไม่ทราบเปลี่ยนที่ยังไม่ทราบเหมือนกัน
อ๋อมันอยู่แถวแอร์พอร์ตพลาซ่า
ครับ อ่าใช่ถ้าอย่างนั้นแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วมั้งรู้สึกแต่อันนั้นก็อยู่นานเหมือนกันครับ
ที่เดิม อ๋อ อยู่นานใช่ไหมแล้วแบบพ่อกับแม่จะเปลี่ยนไปทำนูไลฟ์
ครับ
เป็นอาหารเสริมอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเหมือนเขามีความรู้สึกว่าเขาทำง่ายกว่า
ครับ
ซึ่งเขาแบบได้ไปเที่ยวได้เงิน
แล้วตอนนี้
แต่เขาไม่ทำแล้วนะตอนเนี้ยคือหมายถึงว่าเขา60แล้วอะไรเงี้ยเขา
อ๋อโอเค
ก็มีลูกค้าประจำแบบเขาก็ทำแอมเวย์บ้างนิดหน่อย
ก็ยังใช้สินค้าอยู่ปกติมีคนตามซื้อของส่วนใหญ่ของแอมเวย์ก็จะเป็น
ใช่ใช่ อืม ใช่
คนใช้ตลอด
ผลิตภัณฑ์มันดีอะนะ
ครับผม
อืม
ครับ ก็แล้วแต่ก็แสดงว่าเด็กๆก็คือเคยใช้ไอ้ฟงไอ้ฟันนั่นแต่เด็กเนาะ
คือทุกอย่างก็ใช้กับทุกอย่าง
ในบ้านก็ต้องเห็นอยู่แล้วเพราะทำตั้ง6
ใช่
ปีแสดงว่า
ใช่แต่จอยตอนนั้นน่ะเด็กมากจนขนาดที่แบบว่าจอยไม่รู้แผนการตลาดไงแต่พอพ่อกับแม่เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นใช่ไหมคะ ก็รู้แผนการตลาดของแยกอยู่แต่ไม่ใช่แอมเวย์
อ๋อ
อืมก็เห็นบอกว่าเขาก็อธิบายให้ฟังนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ครับผม
ค่ะ
ก็ที่ถามว่ามันแตกต่างกันยังไงเนี่ย จากตอนนั้นกับตอนนี้เนี่ยนะครับคือถามว่า concept พวกสินค้าอะไรต่างๆเนี่ย เหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ของเยอะขึ้นนะครับพัฒนาตลอดนะครับแล้วก็ปีที่แล้ว Amway 11.3 million นะ300,000กว่าล้านก็คือใหญ่มากนะครับแล้วก็ เท่ากันใหญ่กว่า Starbucks อีกนะครับ
ใช่ค่ะ
volume นะครับทั่วโลกแล้วเมืองไทยก็17,000
อ่าฮะ
ล้าน
อืม
17,000 ล้านนี่แกรมมี่เพิ่ง4 5 6,000 ละ7,000 ล้านเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ทุกวันนี้ก็ง่ายกว่าถามว่าง่ายกว่าเพราะอะไรเพราะคือ Amway เนี่ยพอโผล่มาเริ่มต้นเนี่ย เวลาเราเริ่มปุ๊บใช่ไหมครับพอเราเริ่มปุ๊บ ช่วงแรกๆเนี่ยเป็นช่วงที่ Amway มีสินค้าน้อยถูกไหมครับเพราะ Amway เนี่ยเขาไม่ได้โผล่มาเหมือนการค้าทั่วไปมันเป็นการค้าแบบ ค่อยๆเข้าใจแล้วก็ซื้อแต่เราสังเกตว่าคนใช้ของ Amway จะใช้ตลอดใช้แล้วก็ใช้อีกใช้แล้วก็ใช้อีกถึงแม้จะเลิกไปก็ยังใช้ของ Amway อยู่แต่ว่าเยอะพวกยี่ห้อทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นมันต่างกันมากนะมันจะไม่เหมือนกันนะครับหนึ่งสินค้าไม่หลากหลาย ไม่เหมือนกันนะนึกออกไหมครับแล้วก็คุณภาพก็ไม่เหมือนอยู่แล้วนะครับ อันที่สองคือทุกวันนี้ทำง่ายขึ้นนะครับง่ายขึ้นเพราะอะไรเพราะยุคแรกเนี่ยสินค้าน้อยคนทำเป็นน้อยก็มั่วกันใหญ่เลยถูกไหมมั่วทุกคนมั่วไม่มีใครไม่มั่วช่วงแรก10 ปีแรกเนี่ย10 ปีแรกมั่วหมดนะครับพอ10 ปีแรกที่สองเนี่ยหลังนั้นเนี่ยจะมีพวกผู้รอดตาย
อืม
ไอ้พวกรอดจากสงครามพวกนี้จะเก่งมากเพราะต้องทำเยอะจริงๆเพราะ
ใช่ ไม่มันเยอะมากขนาดพ่อกับแม่ขยันมากเอาง่ายๆพ่อกับแม่อยู่กับแอมเวย์มาพักใหญ่ได้เข็มแต่ไม่เคยได้อะไรคือได้เข็มอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้นานละ
เยอะธรรมดาไม่ได้ต้องเยอะมาก
แล้วพอเขาเปลี่ยนไปบริษัทหนึ่งนูไลฟ์เนี่ยแหละก็คืออยู่ในล็อตเดียวกับแอมเวย์นะหมายถึงว่าใน
ครับ
ศูนย์มันอะ พ่อกับแม่สามารถที่จะไปเที่ยวได้แบบเป็น10ประเทศอะไรเงี้ย
ครับ
กับคือไม่ใช่ว่าเขาทำน้อยกว่ากันคือเขาทำเท่าเดิมแต่มีความรู้สึกว่า มันไม่รู้ว่าอาจจะเป็น
อาจจะเป็นเพราะจังหวะด้วยแหละแล้วก็อย่างก็คืองี้ครับคือ
ใช่ใช่
concept เนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเรานึกภาพง่ายๆบริษัทเมืองไทยเนี่ยชอบของใหม่นึกออกไหมเวลามีอะไรใหม่ๆอ่ะไม่ต้องอะไรหรอกมันก็ทุกที่อ่ะนะครับเอาง่ายๆหลังจากนูไลท์ถ้าคุณพ่อยังขยันเท่าเดิมแล้วเปลี่ยนบริษัทก็ได้เยอะอีก
ก็ได้เยอะค่ะ
เป็นเรื่องปกติ
ก็ใช่
นะครับแต่ว่าปัญหาคือมันอยู่ที่ว่าเราสร้างธุรกิจยังไงแม้แต่ Amway ก็เหมือนกัน Amway ก็เหมือนกัน Amway ก็ต้องสร้างเป็นมันไม่เกี่ยวกับความขยันนะเพราะอะไรเพราะว่ามันคือ royalty เหมือนเราง่ายๆเหมือนเราขยันอ่ะแต่ลูกค้าไม่ติด
อืม
ถูกไหมยกตัวอย่างง่ายๆมันไม่เกี่ยวถูกไหมครับก็อีกคนนึง ไม่รู้ว่าขยันไม่ขยันแต่สุดท้ายลูกค้าติด
อ่า
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายมันอยู่ที่มันมี2อย่าง1คือทำเพื่อเงิน2คือความมั่นคง Amway เนี่ยต้องทำได้ทั้ง2แบบถูกไหมครับสมมติถ้าทำเพื่อเงิน แล้วก็ทำเพื่อความมั่นคงก็จะได้ทั้ง2แบบ นะครับ นูไลท์ก็เหมือนกันนะครับหรือว่ายี่ห้อไหนก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าความมั่นคงระยะยาวเนี่ยบริษัทไหนให้เยอะกว่ากันนะครับแต่ Amway พิสูจน์อยู่แล้วผมเลยตอนนี้นูไลท์ยอดไม่เท่าไหร่ก็คือ local อ่ะ
ใช่ใช่
คือมันไม่ global อ่ะก็คือขายกันไป
ใช่ ก็จริงจริง
แล้วก็ถูกไหมครับแล้วก็สิ่งคุณภาพสินค้าเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอยู่แถวไหนก็ไม่รู้ถูกไหมครับมันไม่ใช่เหมือน
อเมริกาเนี่ยแหละ
แอมเวย์ ถูกไหมครับ แล้วก็ เขาเรียกนะมันก็เหมือน การที่เราจะสร้างความมั่นคงเนี่ยแน่นอนระยะยาวนะครับระยะยาวอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันคือการสะสมลูกค้าอะไรที่สร้างง่ายอ่ะมันไม่รักษายากอยู่แล้ว เรายกภาพง่ายๆสมมติว่ามี ทำง่ายๆเหนื่อยน้อยๆแล้วรวย
ไม่ค่อยมี
มันไม่ค่อยมีถือว่ามีก็แบบชั่วครั้งชั่วคราว
อืม
ถูกไหมครับหรือไม่ก็ต้องเอาเปรียบคนอื่นผิดกฎหมาย
อืม
หรือไม่ก็เป็นพวก ที่เขาเรียกนะเป็นสิทธิเฉพาะเราสัมปทานนี้ ถูกไหมครับงานพวกนี้ทำน้อยได้เยอะ
อืม
ทำน้อยได้เยอะมีอะไรบ้าง การพนันไงถูกไหมครับ
อ่า
ส่วนใหญ่มีเรื่องรวยนั่นแหละถูกไหมครับทำน้อยๆได้เยอะที่เหลือนะสมเหตุสมผล
หนักเลย
อืม
ทำเยอะได้น้อยก็ไม่มีใครทำ ถูกไหมครับอะไรที่มันจะอยู่ถาวรก็คือเรื่องที่มันเกี่ยวกับที่มันเป็นสัจธรรมก็คือทำเยอะได้เยอะทำน้อยได้น้อย แต่คนส่วนใหญ่ทุกวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าอย่างที่บอกอะว่า รักสบายมากขึ้นมันง่ายขึ้นถูกไหมแอมเวย์ก็ปรับตัว ให้มันทำง่ายขึ้นออนไลน์และเดี๋ยวนี้มีแอปมีอะไรบอกต่อนะแต่สำคัญสุดคือคุณภาพสินค้า นะครับสินค้านี่สำคัญสุดเลยนะครับตราบใดที่สินค้าดี ยังไงคนก็ซื้อ นะครับตราบใดที่สินค้าดียังไงคนก็ต้องซื้อ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าทุกวันนี้ทำง่ายไหมโดยเฉพาะอเมริกาง่ายกว่าเมืองไทยเยอะเพราะว่าหนึ่งสินค้ามันไม่ได้ export สินค้ามันราคาเท่าชาวบ้านเขาอะ
ถูกกว่า
คือเมืองไทยเนี่ยโอ้กว่าจะซื้อเจฟัน100 กว่าบาทนี่ต้องคุยกันยาวนะเพราะว่าชาวบ้านเขา70ถูกไหม
70นะอ๋อ
แต่ที่นี่เท่ากัน 4-5 เหรียญ
ใช่
4-5 เหรียญเหมือนกันเครื่องสำอางเหมือนกันแสดงว่าคุณภาพดีกว่าแต่ว่าราคาถูกกว่า มันก็จะ ง่ายกว่าอยู่
ใช่
นะครับแล้วก็อย่างนึงคือว่า งานทุกงานเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าขั้นตอนความสำเร็จแล้วก็ มีปัญหาหรือว่ามีเขาเรียกอะไรนะ มีคือไม่มีอะไรง่ายอ่ะแต่ว่ามันกำลังพอดีพอดี
อ่า
ง่ายมาก ก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับง่ายง่ายแล้วรวยงั้นก็คงรวยกันหมดแล้วเนาะถูกไหมครับ
ใช่ <laughs> ก็ใช่ใช่
ถูกป่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สมเหตุสมผลแอมเวย์เนี่ยจริงๆง่ายๆเรานึกภาพง่ายๆชวนคนทุกคนเนี่ยใช้อยู่แล้วเดือนละ400 300ทุกเดือนถูกไหมครับแต่ว่าปกติใช้ Costco Walgreens Walmart เราแค่เปลี่ยนเงินจำนวนนี้มาอยู่ในเว็บไซต์เรา amway.com/ ชื่อเราเริ่มจากตัวเราเองก่อน วิธีเริ่มต้นง่ายๆเริ่มจากตัวเราเองก่อนแต่สำคัญสุดคือเรียนรู้ ก่อนเรียนรู้สินค้านะครับแล้วอย่างหนึ่งไม่ได้เรียนรู้เพื่อทำได้ทำไม่ได้เรียนรู้หาความคุ้มค่า ถูกไหมครับเพราะสมมติเราโทษนะครับอยู่ที่นี่มานานยังครับ
เจ็ดเจ็ด
7 ปีละ7 ปีนานละเรารู้เริ่มรู้ทุกอย่างทั้งหมดละเราก็เริ่มชินเริ่มทุกอย่างเราก็เริ่มคิดแล้วเริ่มคิดอะไรละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเพราะส่วนใหญ่คนใหม่ๆมาก็จะตื่นเต้นถูกไหมครับปกติไม่ อยู่ดีรับเงินเหรียญมันก็จะตื่นเต้นถูกไหมครับแต่ว่าพออยู่นานๆเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วเฮ้ยแม่งแล้วอ้อแรงแรกใช่แล้วก็เหมือนเดิม
ไม่พอวะ
ใช่เลย
ใช่
อืม
อีกหน่อยเด้อ
อยู่ ถูกไหมครับมันก็หมดเดือนชนเดือนเพราะค่าใช้จ่ายมันก็เยอะถูกไหม
หมดเร็วมาก
อ่า
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญก่อนที่เราจะคุยว่า แอมเวย์มันคืออะไรเพราะแอมเวย์คืออะไรป๊อปแปลว่าคุยไปหมดแล้วล่ะแต่สิ่งที่วันนี้คุยเนี่ยคือว่าเราต้องมาดูเรื่องความคุ้มค่า
อ่า
ว่าทำมันสำเร็จแล้วมันคุ้มยังไง
อืม
นะครับสำเร็จคุ้มยังไงแล้วก็อย่างนึงคือ เราถึงจะแบ่งเวลาไงถ้างั้นนะเลิกงานเสร็จก็เหนื่อยเหนื่อยเสร็จก็กลับบ้านดูละครนอนนู่นนี่ถูกไหม
โอ้ยไม่มีเวลาช่วงนี้ไม่มีเวลาเลย
ถูกไหม แต่ช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้
ฉันกำลังจะเปิดร้าน
อ๋อเหรอครับ
อ่าแต่ว่ามันก็พอดิบพอดีอะมันทำยากเท่านั้นเองเปิดร้านที่นี่มัน โคตรยาก
หมายถึงว่ากำลังดูเช็คพวก inspector พวก
ใช่ คือแบบจอยบิวจาก scratch หมดเลยพี่โนแบบว่าจะทำจาก
เดี๋ยวต้องมาเปลี่ยน hood เปิดนู่นนี่นั่น
scratch หมดเลย ก็คือต้องสั่ง hood สั่งอันนี้อันนี้นี่นี่หมด
อืม
แล้วเมืองที่จอยทำมัน inspector มันยากมาก คือจอยเริ่มทำตั้งแต่เดือนกุมภาตอนนี้ <laughs> ยังแค่ ไฟแบบว่ายังไม่ได้ drywall ยังไม่ใส่เลยอะคือแบบมันก็
แล้วจ่ายค่าเช่าต้องจ่ายค่าเช่าตลอด
ไม่
อ๋อยังไม่ต้อง
ก็คือจอยก็ทำเดียวไว้ค่อนข้างจะโอเคอะไรเงี้ยก็คือ6 เดือนฟรีหลังจากที่เปิดแล้วอะไรเงี้ยก็คือระหว่างนั้นก็ landlord เขาก็แบบบิวให้
ครับ
ก็คือไม่ แต่พอเขาบิวให้เนี่ยเรายังเสียแบบโคตรเยอะ50,000กว่าเหรียญอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ก็ยังใช้ได้เพราะว่าถ้าบิวเองมันก็เป็นแสนใช่ไหมแสนแสนห้ามันก็จะอยู่ประมาณนั้นแต่แบบพอเขาช่วยไปครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็อยู่ประมาณ50,000
ครับ
60,000 70,000
อืมครับผม
แต่มันแค่ปวดหัวแค่นั้นเฉยๆแต่ว่าอย่างอื่นก็ไม่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ครับผม ก็ดีครับเพราะตรงนั้นเราก็ทำไปมีธุรกิจส่วนตัวทำงานไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วย
ทำได้ไหม
ได้ อยู่ที่เราให้ความสำคัญแล้วก็เพราะอะไรมันคือรายได้คนเรามีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าอยู่แล้วถูกไหมครับป้องกันความเสี่ยงใครจะไปรู้อะไรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
งานที่เราทำหนึ่งเป็นเจ้าของร้านดีไหมดีได้ตังค์ไหมก็ต้องลุ้นดูถูกไหมครับแล้วก็มีความเสี่ยงปวดหัวอะไรเยอะแยะ
ก็ใช่ใช่ ก็เหมือนกันนะ <laughs> เหมือนกัน
นะครับ เพราะว่า นี่เดี๋ยวพอเริ่มมาปวดเยอะกว่านี้